ปลากระบอกวันนี้ก็ปลาอีก ก็ ที่ดักหลังบ้านนะดัก น้องมันดักอวนขาไว้ น่าจะเป็นกระบอกไข่อะ ไอ้บ้านเขากำลังทำพอดี ถ่ายทำสองคน น่าจะมันอะ ปลาชุดเนี้ย ก็กะว่าจะต้มส้มนะทอดก็อู้ คาหม้ออยู่เยอะแยะ มันเป็นปลาธรรมชาตินะ เพราะบ่อปลาติด ทะเล ติดทะเลก็ จะได้ปลาธรรมชาติ ใหม่ๆสดเลย ตัวเนี้ยไข่ น่าจะไข่3ตัว ไม่ได้แช่น้ำก่อนนะจะขูดยากหน่อย ไข่ต้องดูอย่างนี้บีบไข่จะออกมา พอบีบไข่เขาจะออกมา เนี่ยไข่น้ำไข่แข็งคือปลากระบอกนะเขาจะมีเป็นวุ้นๆ เนี่ยก็ อยู่เลมันก็ ขยันก็ไม่อดหรอก เลี้ยงผมทำงานมนุษย์เงินเดือนเนาะกลับมาก็เย็นมืดก็ บางทีก็เอาได้บ่อแล้วแต่เอาไปบ่อยก็เบื่อมันกินประจำก็เบื่อ ที่ไปช่วยซื้อพวกขาประจำเขาหาประจำเราก็ไปช่วยเขาซื้อมาบ้าง พวกผักอะไรก็ชอบกินนะไม่ใช่ไม่ชอบว่า กิน ผักก็กิน อันนี้ทำคลิปก็คือบางท่านบางที่เอ๊ะปลากระบอก มันเป็นยังไงก็มีหลายคนนะ FC ก็ทักมาหน้าถ่าย ปลากระบอกไข่ให้ดูที่รีวิว ปูไข่ปูอะไรก็แล้วแต่เราจะหามาได้เนาะบางจังหวะมันสดไม่จริงไข่ไม่จริงเราก็ ผมก็ไม่อยากทำก็คือทำก็ เราของจริง ของไม่จริงก็เหมือนก็ไป อะไรจกตากันเนาะมันก็ไม่ดี นี่ก็ได้แค่4ตัว น้องเขาไปมั่งแล้วก็ เขาอยู่ในเมืองไอเราอยู่บ้านนอก แต่เขาออกในเมืองทุกวัน วันนี้2เมนู มีต้มปลา ต้มส้มปลากระบอกใส่มะขามเปียกแล้วก็ ปลาจระเม็ดหรือปลาเขียวดำทอด ออกเจแล้วของก็ราคาก็จะผิดกว่าเดิม คู่นี้ซื้อมาก็ไม่เกิน50 บาท แล้วออกเจคู่นี้ก็ได้ประมาณน่าจะประมาณเกือบ100หรือ90 กว่าบาทขึ้นน่ะ ราคาจะผิดกัน ตอนนี้ราคาก็ผิดแล้ว นี่ก็ซื้อมาน่าจะ95 บาท เฮ้ย45 บาท แต่กินเจก็เท่าตัว เพราะว่าเป็นปลาระดับแนวหน้าจระเม็ดหรือเฉียวดำเนี่ย เนื้อจะนุ่มนิ่มดีอันนี้ทอดราดน้ำปลา ทอดกินเองกินกับหลานน่ะ เหลือ กินปลาเดือนนี้ทั้งเดือน แต่กินปลามื้อเย็นน่ะดี ต้มส้มปลากระบอก มะขามเปียกใส่ไปแล้ว กินสองคนตายายเด็กไม่กินก็ เหมือนกินแทนข้าว ทำก็เผื่อเช้าด้วย ใส่กุ้งนิดหน่อย หลานออกเรือให้มา ต้มส้มรวมกันไปเลย นี่แชบ๊วย ก็อาหารสไตล์ชาวเลก็ประมาณนี้เนาะ อย่าถือว่าเป็นการเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ย กินเจก็กินอย่างเงี้ยไม่กินเจก็กินอย่างเงี้ย หมู่บ้านนี้ก็เป็นเงี้ยส่วนมากก็เป็นทั้งอำเภอแหละ ว่าชีวิต คือเน้นชอบอาหารทะเล ปลาจืดก็กินแต่กินเป็นบางยี่ห้อเนาะอย่างที่เคยนั่นก็ อย่าว่ากันเนอะอย่า ทุ เดือดได้ที่ก็จะสุกแล้ว กุ้ง3ตัวหาร2หลานก็ไม่ค่อยกิน ต้มส้มตำพริกเกลือต่างหาก แต่วันนี้ไม่ใช้พริกเกลือซีฟู้ดอะ เป็นพริกแห้งมั่งเปลี่ยนรสชาติมั่ง ทำอะไรเป็นเหมือนเดิมนะเปลี่ยนมั่ง มะม่วงเปรี้ยว พริกเกลือ ผักแหนม ปลาทอดฝนตกเลยเนี่ย เมนูรอบมืดก็อย่างเงี้ย ฝนตกหนักน่าดูเลยอ่ะ ฝนตกจัด ที่จันทบุรีฝนตกน่าดูเลยตอนเนี้ยโอ้โหตกแรง ตกหนักน่าดูเลย อันนี้มาใต้ในบ้านซื้อมาคนละอัน ช่วยเขาซื้อแบบไม่อยากกินอ่ะ ไม่อยากกินเท่าไหร่ก็ซื้อมาใต้โอ้ยฝนตกแรงน่าดูเลยเพื่อนๆเอ้ย ฝนแรงฝนแรงฝนตกแรงอ่ะ ฝนตกหนักน่าดูเลย